ลิซ่าสอนมาดีค่ะ ขนาดคิมเบอร์รี่นะคะยังต้องตะลึงค่ะ เมื่อเจอพี่ซูพูดภาษาไทยนะคะ อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวค่ะของสาวๆ แบล็คพิงค์ กันต่อค่ะ เห็นคุณคิมเบอร์รี่นะคะ เธอมาให้สัมภาษณ์ค่ะ ตอนที่นะคะได้มีโอกาสค่ะ พูดคุยกันกับพี่จีซูในงานของทาง Dior ด้วยนะคะ เธอค่ะบอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะ พี่ซูก็น่ารักค่ะ แล้วก็มีนะคะ แต่คนถามเธอเยอะเลยนะคะ ว่าเอ๊ะได้คุยอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งเธอค่ะก็บอกนะคะว่าเธอได้แนะนำตัวเองนะคะว่าเธอนั้นมาจากประเทศไทยค่ะ พอพี่ซูได้ยินเท่านั้นนะคะ พี่ซูค่ะก็มีการทักกลับไปเป็นภาษาไทยอีกด้วยนะคะว่าสวัสดีค่ะ จนคุณคิมเบอร์รี่นะคะก็ยังคงตกใจเลยนะคะ บอกว่าพี่ซูนั้นพูดภาษาไทยชัดมากเลยนะคะ แหมคุณคิมเบอร์รี่เนี่ยคงจะไม่รู้แล้วสินะว่าลิซ่าค่ะเธอ train มาดีนะคะสำหรับคนนี้ค่ะ ไม่เชื่อนะก็ลองฟังกันดูได้เลยนะคะ ว่าทำไมเนี่ยพี่ซูนะคะถึงได้พูดชัดขนาดนี้ค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
귀여워 다시.
สวัสดีครับผม
진짜 귀여워.
สวัสดีครับผม
อ่ะเห็นไหมลิซ่าฝึกมาดีจริงๆค่ะ แต่ก็น่าเสียดายนะคะ เวลาตรงนั้นเนี่ยน้อยไปหน่อยค่ะ เพราะว่างานโชว์กำลังจะเริ่มแล้วนะคะ ทำให้คุณคิมเบอร์รี่ค่ะ เธออดถามถึงลิซ่าเลยอะนะคะ แต่เธอค่ะก็เล่าว่าพี่ซูนั้นน่ารักมากๆนะคะ เพราะว่าเห็นพี่ซูค่ะมีการพกกล้องฟิล์มนะคะ เอาไปถ่ายรูปเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งตอนหลังเนี่ยกลับมาแล้วนะคะ พี่ซูค่ะมีการ direct message นะคะ ส่งรูปภาพค่ะผ่านทาง ไอ จี เนี่ยไปให้กับเธออีกด้วยนะคะ จนเธอเองนี่ก็ต้องตกใจอยู่เหมือนกันนะว่าพี่ซูเนี่ยส่งมาให้นะคะ แหมพี่ซูก็น่ารักจริงๆค่ะ แอดว่านะคะเรื่องนี้ค่ะที่พี่ซูนั้นได้เจอกันกับคุณคิมเบอร์รี่นะคะ เรื่องนี้ค่ะต้องถึงหูลิซ่าอย่างแน่นอนเลยค่ะ ถึงได้ direct message นะคะไปหาได้ถูกคนตรงเป๊ะสักขนาดนี้นะคะ ว่าเนี่ยค่ะพี่ซูนะได้เจอดาราไทยมาด้วยนะคะ อาจจะมีการปรึกษาน้องลิซ่าก็เป็นได้นะคะ แล้วก็มีการส่งรูปภาพค่ะกลับมาให้กับคุณคิมเบอร์รี่นั่นเองนะคะอ๋อแล้วเมื่อวานนี้นะคะ หลังจากที่แอดเดาว่านะคะพี่ซูกับโรเซ่ค่ะ น่าจะออกไปข้างนอกด้วยกันนะคะ หลังจากเห็นโรเซ่ค่ะ เธอมาอัปเดต ไอ จี Story นะคะ ว่ากำลังออกเดินทางอยู่นะคะ สรุปว่าออกไปข้างนอกด้วยกันจริงๆด้วยนะคะ สองสาวค่ะออกไปช้อปปิ้งนะคะ แถมยังมีการถ่ายรูปค่ะ เอ่อ เป็นการเลียนแบบดาท่าทางของหุ่นที่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ กลับมาให้กับเราได้ดูกันนะคะเอออกไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ แถมยังใกล้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแบบนี้นะคะ ทั้งคู่เนี่ยอาจจะออกไปหาของขวัญวันเกิดให้กับตาลิศก็เป็นได้นะคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยคิดว่ายังไงนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะ และนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะคะของสาวๆค่ะ ที่พวกเขาและก็เธอนะคะได้เจอกันมานะคะ อ่ะ แอดก็เอาอัปเดตมาฝากนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า